Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เอาอีกสองรอบ
Happy birthday to you. Happy Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ยืขอให้ป้าแข็งแรง แข็งแรงทั้งเงินทองทั้งร่างกายให้ป้ารวยๆสุขภาพรวยเงินทอง ยิ่งแก่ยิ่งรวย
ไหนอวยพรป้าว่าไง ขอให้อะไร คุณอ่ะ โอ้ยคิดบอกคุณนั้นยกมือสาธุตั้งดีๆสวยๆ
เอากำลัง
อ๋อกำลังอธิษฐานให้ป้า อธิษฐานยังไง
ก็อยากไม่ให้ได้ยิน
อ๋อไม่อยากให้ได้ยิน เออ ฮักป้าได้บัดนี้ฮักป้าเนี่ย เออ
บอก
บอกป้าได้หน่อยกระซิบกระซิบป้าหน่อยได้ไหม บอกให้ป้าเลย
กระซิบบอกพ่อก็ได้บอกพ่อ
อ่ะบอกแม่ก็ได้เดี๋ยวแม่บอกป้าให้อ่ะบอกป้าว่า โอ้ย ไว้รวยแล้วอะไรต่อ อะไรดี ขอสุขภาพให้ป้า ให้ป้าได้อยู่กับเราไปนานๆใช่ไหม โอเคป้าได้ยินว่าให้ป้าแข็งแรงขอให้ป้ารวยๆ เออ